สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ อันนี้ก็อยู่กับทีมงานโท1เช่นเคยครับ โอ้หมอตาลมาแล้วหมอตาล พามาดู รถดั้มแต่งหล่อกันบ้างครับคลิปนี้ มาคันแรกเลยครับหมอตาล รถดำค่อนข้างเยอะครับวันนี้10 กว่าคันครับ วิ่งกับ ทีมงานโท1ดูครับฟูโซ่ครับ พลัง240ครับคันนี้ <laughs> กระตุ้งมาดีครับ ตองร้อยล้อครับ <laughs> สวัสดีไปยังตาตุงด้วยนะครับช่องดำกรีน ขึ้นแบบสบายๆครับ โอ้สวัสดีครับตาวิ่งสวัสดีครับ <laughs> ฮะ โอ้แถวบ้านไม่มีที่ถ่ายแล้วหมดแล้ว <laughs> ระวังรถหลังรถหลัง เสียอามครับเมืองตะลุงผักสด คิวต่อไปก็จะเป็นคิวเจ้ายักษ์นะครับ อันนี้ก็รถดำก็จอดรอครับจอดรอใส่ดินเพียบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานไร้สังกัดนะครับ ทีมงานไร้สังกัดเมืองตะลุงผักสด นี่จะเป็นพวกเสียบอยครับ จอดทีมงานบริษัทดินด่วน คิวต่อไปก็ เป็นเจ้ายักษ์ครับ วันนี้ทางก็ยังไม่หนืดฮะยังไม่หนืด มาแล้วครับเจ้ายักษ์ วันนี้ก็ยูทูบเบอร์ก็หลายช่องมากครับ 5-6 ช่องครับวันนี้ มาถ่ายด้วยกัน อันนี้ก็นอนนัทเทลโปรครับ เจ้ายักษ์ เอาไปเทไหนแล้วนะ แสดงว่าแต่แยกที่ครับ คิวต่อไปครับ ฟูโซ่ ไฟเตอร์ครับคันนี้ มาแบบนิ่มนวลครับ ทางวันนี้ก็ยังไม่หนืดนะครับเพราะทางเพิ่งทำครับ แต่หลายๆเที่ยวไปนี่ไม่แน่ครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นต่อแต้มครับ อันชนยังไม่ได้ใส่เลยครับต่อแต้ม มาดูในด้านของเจ้านายักษ์กันบ้างครับ โอ้หล่อมากครับคันนี้ สีฟ้าน้ำทะเล ฟอรันเลย ทางวันนี้ก็สบายๆครับ ยังไม่เหนื่อยครับ คันนี้เสียอาร์มครับผม ทีมงานไร้สังกัด เดี๋ยวพาไปดู ใกล้ๆกันครับ จะแดงจึงคืนครับ โอ้มาดูอาจารย์ชูครับอาจารย์ชูเปลี่ยนรถใหม่แล้วครับ โอ้เต็มแล้วครับสิงห์ไฮเทค มีแถมมีแถม โอ้รถเยอะมากครับพี่น้อง เรียบร้อยแน่ครับอาจารย์ชู <laughs> วันนี้ตักไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนแน่นอนนะครับ เสียบอยครับคันนี้ โอ้เบียดได้ไหม พามาดูอาจารย์ชูหน่อยครับ โอ้เหลืองอารามครับ ไปแบบเนิบๆเลยครับ ช่วงเช้าเนี่ยรู้สึกว่า เจ้า SK 045 น่าจะมีปัญหาครับ เห็นอาจารย์ชูกับทีมงานเนี่ยรื้อกระจายแล้วครับเมื่อเช้า แต่ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ลงงาน 100% แล้ว จัดเต็มที่ครับ เสียบอยครับ อ๋อต่อแต้มไปไหนนั่น <laughs> เบียดขวาเบียดขวาเกินครับ <laughs> มีลื่นข้างหนึ่ง ตรงนี้ก็ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ครับจะไปลั่นตรง ก่อนถึงทางขึ้นครับ อ้าวเมื่อกี้อาจารย์ชูขับนี่ อ๋อเปลี่ยนให้เซียมิมขับครับ โอ้เซียมิมนี่ตักไวเหมือนกันนะครับนี่ โอ้ต่อเต็มแล้วครับ ทางตรงนี้เริ่มน่วมแล้วครับทางตรงนี้ คันนี้นี่เพิ่งแกะกล่องมาเลยครับนี่จากอู่ สอการช่างครับ รถใหม่ครับรถใหม่คันนี้ โอ้เสียงถอยดังมากครับ น่าจะรอให้ทอธงออกก่อนครับ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยทอธงแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูตรงทางขึ้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ